ส่วนข่าวต่อไปค่ะ หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษนะคะ ก็มีการยึดไม้สักเถื่อนกว่า สามพัน แผ่นนะคะ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายสูงถึง หก ล้านบาทค่ะ หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้นำกำลังติดตามความเคลื่อนไหวของขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ ในพื้นที่อำเภอท่าสองยางที่จังหวัดตากค่ะ หลังจากที่สายข่าวที่มีการแฝงตัวในพื้นที่ แจ้งข้อมูลว่าพบรถบรรทุกพ่วงขนไม้จากชายแดนมุ่งหน้าไปภาคตะวันออก เตรียมส่งออกนอกประเทศ เจ้าหน้าที่จึงใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ แล้วก็นำกำลังบางส่วนติดตามค่ะจนกระทั่งรถคันดังกล่าวเข้ามาจอดภายในโรงงานแห่งหนึ่งในท้องที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้เข้าแสดงตัว ก็พบว่าภายในรถบรรทุกไม้สักแปรรูปมาเต็มคันรถนะคะ ตรวจนับได้ สามพันสองร้อย แผ่น คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ หก ล้านบาทค่ะ สอบสวนนายมานะคนขับรถบรรทุกก็ให้การอ้างว่าเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่ได้รับมอบหมายให้ไปบรรทุกไม้จากริมน้ำเมยนะคะ ในพื้นที่อำเภอท่าสองยาง ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ขนขึ้นรถเสร็จสิ้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม จึงได้ออกเดินทางมายังพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นไม่ทราบค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ขอตรวจสอบเอกสารการได้มาของไม้สักแปรรูป ก็พบข้อพิรุธอยู่หลายประการ โดยเฉพาะเรื่องของจำนวนและก็ขนาดไม้ที่ตรวจพบเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับเอกสารที่นำมาแสดง ก็เลยเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไม้ที่ได้มาจากสวนป่า เนื่องจากว่าไม้เนี่ยมีลักษณะเป็นแก่นไม้ทั้งหมด แล้วก็มีลวดลายของวงปีที่มีความละเอียดสูงมากค่ะขณะเดียวกันนะคะ แหล่งที่มาของไม้อ้างว่ามาจากที่ดินกรรมสิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดหนองคาย แล้วก็จังหวัดลำปาง ขัดแย้งกับคำให้การของคนขับรถบรรทุก ที่บอกว่าเป็นไม้ที่ขนมาจากริมแม่น้ำเมยทั้งหมด ก็เลยมีการตรวจยึดไม้ทั้งหมดไว้นะคะ พร้อมกับแจ้งความเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งขบวนการ ส่วนของกลางจะมีการนำไปเก็บรักษาเอาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ฉะเชิงเทราสองดงมะนาวค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ